สุขสำบาย มายังทาน แฟนแฟนเก่า เจ้าอีสานปะทางน้องก็มาส่ง พี่น้องเอ๋ย เกษมสุขอยู่ดำรงสบายดีเด้อพี่น้อง ผมมาลองต่อนิทาน หลานเป็นคนต่างบ้าน ฝากเสียงทรงสำเนียงหา เสมือนป่าบางบนสูงเดินนอพิงสน ฝนตกมาหาแนวกัน ฟังกะยา พอได้ซุ่ม ลูกหลานมาไก่ภูมิขอแรงเชียร์นำพี่น้อง ศรัทธาทานจือบ่ลืม โอ้ยโอ้ยนาโอ้ยนอ ละนา ขอบคุณครับ
โอ้โห
บาดโธ สมภานะ
เสียงปรบมือ
เป็นยังไงเฮา
ก็
พี่น้องคือตบคักตบแน่แท้
ด้านหน้าเวทีก็ตบตบมือบักหลายหนึ่งเอาหอมแก้มอีกบาทหนึ่ง
ครับ
อีแม่หอมแก้มข่อยน้ำ
เอา
หอมแก้มข่อยน้ำ
ขอมติอยู่นี่
นะ
พี่น้องเสียให้รับเพื่อบ่รับครับนี่ คันรับขอเสียงดังๆอีกจังบาทได้เอา
เออ เอาเดี๋ยวฟังคอมเมนต์จาก
เอาเอา
ผู้บริหารสูงสุด
ให้รับอยู่บ่พี่น้อง เอารับแล้วซุปอยู่นี่เฮ็ดจังไหนล่ะบ่เนี่ย ไล่ออกดิซุปไหนว่าล่างานขาดงานดูๆมันบ่ไล่ออกเลยบ่ โอ้มีสองวงอยู่เนาะเออมีสองวงอยู่เว้ย
เออ
ก็ว่าจังสันในซุ่มเก่าละหนาวหรอกขนลุกหรอก ชื่อชื่อชื่ออะไรนะลูกชื่อยังก่อน
ครับชื่อแมนมนรักเมืองสุรินทร์ครับผม
ห้องให้นุ่มโจฟังสามคำนุ่มโจเลยดึงแขนลากกันมาทั้งห่านเลยเอาก่อนว่าตีลิขสิทธิ์จะบาทเอาเอาอะไรมาให้ขอขออนุญาตจะพาไปก่อนนึงไง เพื่อวันหน้าเพื่อมันเป็นดาวเนาะ
อืม
จุดเริ่มต้นก็เจอกันที่บ้านบ้านหนองค่ำบ่เป็นบ่ หน้าบ้านหนองค่ำเนาะเออ บ้านยังบ่ เออนั่นแหละค่ำค่ำนั่นแหละ
มาถึกใจเอฟ
หนองค่ำตำบลน้ำค่ำ
ซียังคักเลยค่ะ
เออ ค่ำอย่างไรค่ำเงินค่ำค่ำนี่แหละค่ำทองเนาะ ได้ก่อนนั้นยังไงลูก
ครับผมเอา
เออเป็นกระเทยเว้ย
จีบสาวนะฮะเลยครับ
สาวนะฮะไส้แท้เนาะ
ครับผม
โอ้เออเป็นยังก็ดีเบิดละลูกว่าจะโอ้ฟังเสียงฟังเสียงอายุเท่าไหร่ลูก
ขอบคุณครับ อายุยี่สิบหกครับผม
อายุยี่สิบหกปี โอ
มันบ่ยาก้ได้หัวใจกว่าผู้หญิงผู้ชาย
นะ
จับแขนตุ่มสิ
เออบักเทิกนั่นละ
จับแขนโยนปั๊บดิสันโยนปั๊บเลย
อาจารย์เอาเรามาก่อนเจ้าภาพสิเปิดงานครับขอขออนุญาตเจ้าภาพอีกก่อนหนึ่งนะครับจีบสาวนะฮะเกินพร้อมนะลูกนะ
ครับ
เอาลองมึง ซื้อเรียนซื้อแม่นเนาะ ป้ากองเสียที่ไหลแต่ว่า เอากล้องมาเบิ่งกองเสียยาบาทนี่นี่จะได้พอเจ้าของเงินยูทูบ
ลาเอ้ย ละสาว ผู้ฟังหมอลำอาย
อ่าไป
ในหัวใจว่าแม่บ่ คำเอ่ย
วัดศิวดลยาลางานเลยปะเนี่ย
ลูกบ่รอ พอสบาย พอจองไว้บ่ นาง ลาน้องสาว ลาทาง แห่งใจเจ้าบ้าน อายอยากนั่งยกเคียงเธอ ลุงละเมอแต่น้ำสาว ผู้นั่งฟังหมอลำอาย ผู้นั่งฟัง โอ้ยหนอลำอา
ปาดกองเสียก็หลายแท้
โจยมนินคิดไส้เลยวะ
ย ขอบคุณครับ
คนละกองเสียนะฮะเอ้ยมันพวกเป็นหนามากเลยเนี่ย
สาวคนงามเจ้ามาฟังลำกับไผนอ มีไผนอคนที่มาเป็นคู่มากับแฟนหรือว่ามากับหมู่ไออยากจะรู้ว่ามีแฟนหรือยัง หากว่ายังส่งสีออกมา เป็นภาษาแปลว่า I love you คนนั่งข้างเขาเป็นแฟนหรือหมู่ยังบอกมีคู่หรือว่ามีคนจอง พี่เฝ้ามองมองแล้วก็มองส่งสายตามองจนหลงมอดก่อนลำพอตะโกนเวทีแต่ก่อนนำนักสาวฟังลำจึงอยากขอเบอร์โทรโคตรฟาโลแต่ละน้องหัวใจ เห็นสาวนางกับบอกคือเห็นเพิ่นออกหน้าเวทีกระเต้นกระตือกระเตือนอยากเว้าน้ำเพิ่นที่ผู้สาวคนงาม
พอพี่น้องพอ
ตาวันเก่าผู้สาวฟังลำมีสู่ละบอมีแฟนละบอที่ขอเอาไปทางฮักก็มังหรือว่าพี่มีสิทธิ์ขอสมัครเป็นจะได้ เจ้า หอดยามเศร้าพักวงไอายสิมาหอดยามยากอยู่ทวงไอายสิแม่ ได้พบสาวให้ส่งยิ้มตอบแน่หรือเจ้าบอกเกหรือผู้บ่าวหมอลำ หัวใจสั่นย้อนสาวฟังลำตัวอายบ่ว่าหัวใจสั่นย้อนสาวฟังลำตัวอายบ่ว่างามขนาดอย่าลืมมือสู่วงมาละส่งคงได้สู่เบิ่งแก้วเพิ่นเพิ่นแฟนเขาสู่พี่ อยากตกเวที ไปน้ำน้อง ขอบคุณคุณแม่ด้วยครับ ครับ
สวดสวดครับ โอ้กองเสียหลายมา
นี่หนาว
เคยเคยไปอยู่ในหมอลำบ่ลูก
เคยครับพ่อ
เคยโอ้ มันเป็นผัวกันเทยอยู่บ่ผมเห็นมึงดู
ครับ
หางเค็งนี่กันเทยยังหลายอยู่
อย่าไปคูอย่าไปคูลูกว่าหนึ่งเสียงเขาดีๆเจ้าขึ้นมาเสียงเขาไหลเลยบ่น่ะ
ยิบ ยิบ ยี่หกปีแล้วลูกเนาะ
ครับพ่อ
ไปพอรับแล้วมา
ไป
รับแล้วรับแล้ว ใส่แม่มันสุดเพชรขึ้นมาแล้วรถฟังล่ะ คืออยู่คืออยู่ไปคุยกันหลังห้างเลยมา
ห่วย เอาแล้วบัดที่นี่ ไปอาดลาดแล้วบัดที่นี่ว่านาคอย ส่งมอบความสุขกันต่อบนเวทีนะครับต่อจากนี้ไปเป็นที่พิธีการของทางเจ้าภาพนะครับซึ่งจะมีสาวสวยๆจากพี่น้องข้าวบ้านหนองคำพี่น้องข้าวตำบลทางคำนะครับขึ้นรำเพื่อ
คุยกันได้คุยคุยกันได้สองคำเนี่ยฟังเสียงเลยดึงข้ากันไปห้านเลยแม่มาหันแม่
ถวายบูชา สำหรับงานวันนี้นะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับกับสาวสวยทางหนองคำอีกครั้งหนึ่งครับ
เออ พูดน้อยๆโต๊ะสักอันนั่นมีแต่กับไอ้กล้องน้องกล้องเลยแม่ เออใส่ได้ใส่ได้ได้ละ
อ่า
โอ้เอาเอาฟังฟังคอมเมนต์จากพี่คำมอด
รับแล้วเรียบร้อยนะคะ
อ่าฟังคอมเมนต์จากพี่คำมอดพี่คำมอดคอมเมนต์จะไหนใส่ได้บ่
ก็บอสว่าผ่านก็ผ่านก็คือในถ้าจะให้ผม
เออ
ว่าก็คือครบหมดทุกอย่างแล้ว ครับทั้งเสียงทั้งลีลาท่าทางต่างๆมันก็คือมัน
เออ
มันสมบูรณ์แบบนะครับ ถ้าจะมาอยู่ในถนนสายบันเทิงของหมอลำเนี่ยก็คือบอกว่าครบเลย
อืม
เออไม่ว่าจะเป็นลีลาท่าทางการแสดงออกต่างๆ หรือแม้กระทั่งน้ำเสียง
พี่มอสปล่อยเลย
ครับ
อืม
ผ่านผมฟังผมยัง ตั้งแต่ร้องครั้งแรกผมก็ยังบอกว่าโอ้
คนชิงลุกวะ
ขนคิงลุกตัว
คนชี
ครับ
เขาเรียนไล่แล้วมุงนี่เขาเรียนเขาเรียนไล่แล้วมุงเดียวละเออ
ไปขี่ก่อนครับไปขี่ก่อน โอเคโอเคครับโอเคครับ
โอ้
แล้วดูคอมเมนต์พรุ่งนี้เนาะ จาก เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เอาถามนี่ พ่อหลังจากที่ขึ้นไปหาองค์อิงมาเนาะลงลงมาหันเพิ่นมาสวัสดีอยู่นี่สวัสดีครับพ่อปะนะผมมาออดิชั่นครับปะนะ เครื่องเฝ้าๆเนาะเอาลองเพลงมาดูลองสองสามคำดึกจวงขึ้นเลยครับจูงขึ้นไปหันเลยมัน
บ่ทันได้ห้องจบซ้ำ
บอกพ่อได้ถามว่าซื้อเพิ่นยังถามแกเลยลองเพลงยังไงพ่อฟังมาหัน
อ่าพบรักที่แม่กลองครับ
พบแล้วที่แม่กองหัวโอ้ยเคยได้ฟังครับโอ้ยใช้ได้เลยเว้ยก็เลยไปฟังสดๆบ้างมัน โอ้ใช้ได้ใช่เดี๋ยวไปตัดพบรักแม่กองออกมันติดลิขสิทธิ์ อ่าอะไรสดอยู่มันนั่น นี่ขึ้นอยู่บ่พี่น้องว่าอย่างไหนพี่น้องในไรว่าไหน เออเป็นพ่อสนับสนุนบ่ ป้าพี่น้องจะได้คนเห็น หน้าประตูแม่หน้าเวทีแม่
เออ หาวิธีไหม
แม่ตกคนกันมาบ่รถสิบล้อมาบ่พี่น้องจะแม่ป้าบ่
แถม
ไม่ครับมาคันเดียวครับ
แถมห้องปุ๊บ มาไล่เบิ่งในมือ
ฮะ
มาคันเดียวครับ
เลยมาไล่ บ่แม่นเงินไปแตกให้เพิ่นแจกให้บ่นี่
เขาเจ้าพี่เฮ็ดป้าหน้าห้านแม่ ว่าแม่ขึ้นหลานเขาเจ้าอีหลีลูกเขาเจ้าอีหลีจังซี่แม่
แม่นแม่นแม่น
ถือว่าได้คะแนนมาครั้งนี้นี่ผู้อื่นบ่ได้เฮ็ดปานนี้เด้นี่
แม่น แม่น
เออ
เบิ่งเบิ่งนับเบิ่งดูนี่จักร้อยแล้วนี่
แล้วลองผู้ชายมาสมัครนี่บ่มีผู้ชายได้เฮ็ดปานนี้มีบ่นี่แหละ หน้าเวทีกรีดกัดว่าแม่นเขาจะเอาเงินไปแจกหน้าห้านแม่เอาขอเสียงหน่อยแม่
เออ เออ
อันนี้บ่ได้ขอเสียงยากเลยเอาเสียงลำขาเลย
อ่า
แม่น คนตบมือแซวโฮ่ๆเนี่ย
แม่นบัดนี้ติดเรียกสิเพลงนี้บัดนี้เอาไป
<laughs>
จูงจูงกันที่ลิขสิทธิ์เด้
ซื้อหยังก็ แมนมนรักสุรินทร์ ครับ
ได้ทักหาพ่อบ่ก่อนในเฟซพักมื้อนี้เห็นบ่
ใช่ครับ
เออที่ว่าพ่อฟังว่าให้มาหามื้อนี้เห็นบ่โอ้ยแม่นอีหลี
ครับผม อยู่สุรินทร์ครับบ้านแคน
เออ
บ้านแคนใหญ่ที่ไปเล่นเมื่อกี้นะครับ
โอ้ ที่ว่าพ่อฟังแล้วเลยว่าเออพ่อสนใจเนาะพ่อเขียนไปว่าพ่อสนใจมาหาหลังเวทีได้โอ้แม่นอีหลีเพิ่นทักมามื้อวานหรือมื้อนี้วะ
เมื่อนี้ครับ
มื้อนี้เลยทักมาสดๆแล้วเว้ากัน สองสาม คำ พ่อก็เลยเอ้ยพ่อสนใจอยู่ฟังเสียงลำสำนีนี่ไหนเว้านิกกี้นิกกี้คนที่ทักหาแม่ ที่ทักหาเราเปิดฟังหน่อยทั้งรถแม่ แกมาหาเลยที่บอสมาโอ้ฟังเสียงเลยแล้วท่านี่ก็ใช้ได้แล้วนะ มานี่แกมาเลยมาหัน เออ ฮะ โอ้ย กินไงพูด
เป็นเกมแล้วที่เปิดแข่งอีกวงเนี่ยวันนี้
สู้กับสู้กับเป็นหัวหน้าวงเอารถสู้ก็ได้ผู้ใดก็ได้ เพชรเม็ดงาม เม็ดงามเบิดปวดหัวน้ำเพชรนี่ละไฟ มาทีแรกๆก็ยังสี่เบิดละบ่ปากว่าอะไรเบิดมาทีแรกๆก็ได้ หัวแข็งมานี่
เดือนเดียวเดือนเดียว
หัวแข็งมานี่ มาอย่างกับกลุ่มหามั่งสิละผู้ใดก็ได้ครับได้เบิดครับเอาแล้วแต่บอด โอ้ครับครับครับแล้วแต่หัวหน้าครับ ต่อไปหัวหน้ามานี่
หัวหน้าโคราชเนี่ย
มีแม่ยกแน่มี เอฟ ซี แน่มานี่
เหนื่อย
ปวดหัว
บ่สบาย
มากับใครก็ลูก
มากับ
บ่หยอกเด้อพ่อบ่นั่นซื้อดอกมากับผู้ใดก่อน
มากับน้องครับ
มากับน้องอายุตัวใดก็ยี่สิบหกปี
ยี่สิบหกปีครับ
ฮะ
ยี่สิบหกครับ
ยี่สิบหกเหมือนผัวกับเทื่อยบ่บ่ค่อยปากบ่ค่อยบอกสิ
โอ้ยเนาะ
จับสันคือไก่เนี่ยมันเนาะลุกมากันสันขนเลยแม่น
เออ นั่นแหละ สุดยอดเลย ทดทดทดลองทดสอบภูมิเพิ่นเฉยๆอ่าแล้ววันนี้มีมีภาระมีสัญญาอะไรกับใครไหมลูก
นี่ครับ
บ่มี ตะกี้ไปอยู่ไสแบบไหนคือมาคือพ่อ คือมาคือพ่อจะมาอยู่น้ำสาวน้อยน้ำพ่อโจ
แต่ก่อน แต่ก่อนก็ไปรำเปิดหมวกนี่แหละครับ
โอ้ไปลำ
แล้วก็ไปตามวงต่างๆที่เรียกไป
อยู่บ้านเว้าไทยบ่เว้า
พูด พูดอีสานครับ
สนมเป็นเล่าวนะ
อ๋อ
ครับ
อืม
อำเภอสนมแม่นบ่ค่ะ
อืม
ครับผม
อย่าปล่อยไปเด้ห้วยว่าคือว่าจะเว้าเราเว้าคือยังงูแท้เลยนี่
ปล่อยงัวปล่อยงัวบ่ได้บ่ได้ผูกเชือก
เออสิปล่อยไปไสแกมานี่ อย่าปล่อยไปอย่าปล่อยไปสิแม่
<laughs> ล้อมเลยล้อมเอาได้บัดนี้
เออบอกคือยังงั้นเอาเด่นนั่นน่ะ อ๋อมองใหม่เด้อมองใหม่มองใหม่อย่าปล่อยไปเด้ออย่าปล่อยไปเด้อสิแม่ โอ้ยเนาะอะไรคุณจูใครว่าถ้าร้องไม่ดีก็จะมาบังคับให้เขาบอกว่าร้องว่าดีเหรอคุณร้องดีก็ว่าดีถูกต้อง อ่า รับเปิดหมวกอีกแล้วตี ชื่อยังก็ลูก
ชื่อแมนครับ
โอ้ซีแมน อืมเราพูดน้อยๆตัวพูดน้อยๆแต่ลิตน เออต่ออ้อเป็นตาหัก เป็นอะไรยังไงแบบไหนเคยลำเคยร้องอยู่วงไหนอะไรยังไงแบบไหน
เคยอยู่กับพี่แมนจักรพันธ์ปีหนึ่งครับ
โอ้เอาโอ้แม่นอยู่กับแม่น
พี่แม่นจักรพันธ์
แม่นอยู่กับแม่นขวบวกกับขวบวก
ค่ะ
มันเลยแม่เล็กกันว่าแม่นกับแม่นเด้
เออ
บัดนี้จะมาพ่อแม่นไงอีเด้บัดนี้มันสิโอ้เขาอยู่อยู่คนละหมองอันนี้แม่นมานี่วันอยู่อยู่อยู่แม่นอันนั้นลำเพลินอีเรคอร์ด
ค่ะ
สันแม่นอยู่นี่อยู่บ่ได้อีกเพราะว่าแม่นต่อแม่น
ส่วนกันเนี่ย
มันซ้นกัน เออ พอเธอ คนเม้นทะเลาะกันเอาสิมาทะเลาะกันเฮ็ดหยังนี่ก็ได้ เออเอาตีลิกสิอีพี่นี่เอา
เอ้ย
หยุด